สวัสดีค่ะ ช่องมุกมิลค์ สตอรี่นะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็ มาทำบุญนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะมีงานทำบุญที่ ที่บ้านเกิดของแอดนะคะ ที่บางบ่อสมุทรปราการนะคะ วันนี้ก็เลยติด ช่วยงานหลายอย่างนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ ก็จะเป็นการทำบุญนะคะ ทำทำบุญให้กับพ่อกับแม่ของแอดนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะ มีข่าวดีนะคะที่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อวานได้ไปพบกับ น้องน้ำตาลคุณครูชินจังนะคะ ก็ภาพรวมก็ทุกคนได้เห็นนะคะ ให้ภาพมันฟ้องนะคะ รายละเอียดเราก็ไม่รู้ลึกมากนะคะ เราก็สุขใจในการที่ได้ เห็นภาพนะคะ ภาพที่ออกมาก็ทำให้ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้ สดชื่นนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันก็ นะคะ สมวัยของสองหนุ่มสาวนะคะ ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดูแล้วก็ดูแล้ว ดีใจกับน้องๆนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็น่าจะเปิดทางนะคะ แต่ก็ให้ทั้งสองก็ดูกันไปประมาณนี้แล้วมั้งคะ เนาะ แล้วก็พอดีเห็นมีข่าวดราม่า มีข่าวมีดราม่านะคะ ที่มีคนไปว่า คุณครูจุนนี่นะคะ ในฐานะที่คุณครูจุนนี่ เป็นคุณครูนะคะ ประกอบอาชีพราชการที่มีเกียรตินะคะ แล้วก็คุณครูจุนนี่ได้มีอีกอาชีพหนึ่งก็คือในฐานะศิลปินค่ายของ โตเกียวมิวสิก นะคะ แล้วก็มีพวกที่คอมเมนต์เข้าไปนะคะ ใช้คำแบบค่อนข้างที่จะหยาบนิดนึง นะคะ อยากทราบว่าคนที่เม้นเข้าไปแบบเนี้ยนะคะ คิดคิดอะไรอยู่นะคะ ในการที่พูดแบบนี้นะคะ ในการที่คอมเมนต์แบบนี้ ใช่ไหมคะ อันนี้แอดก็ แค่แค่เห็นคอมเมนต์แล้วก็มีมีมีช่องหนึ่งไปพูดนะคะ แอดก็ขยายความแค่แค่เท่าที่รู้มาก็พอแล้วค่ะ แต่แต่คิดว่า มันมันมันไม่โอเคนะคะ คุณครูเจนนี่ทำงานด้วยความ ภาคเพียรนะคะ ด้วยความภาคเพียรด้วยความอดหลับอดนอนนะคะ หาเลี้ยงครอบครัวนะคะ หาเลี้ยงครอบครัว อดหลับอดนอนนะคะ แต่ก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องในหน้าที่ของความเป็นครู นะคะ คนเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะ ทำอาชีพ เดียวนะคะ แต่แต่ได้ทำหลายอาชีพอยู่ นะคะ อาชีพทุกอาชีพก็ก็ก็มีแบบ ศักดิ์และสีของตัวเองนะคะ ถึงกลางคืนจะไปเป็น นักร้องนะคะ คนสมัยโบราณว่าเป็นนักร้องเต้นกินรำกินนะคะ แต่สมัยนี้ ถึงจะไปเต้นไปร้องหน้าเวทีนะคะ แต่ก็เป็น เป็น เป็นนักร้องหน้าเวที ที่มีเกียรตินะคะ มีผู้ชมมากมาย มี เอฟ ซี มากมายนะคะ เอ่อ ผู้ชมให้การยอม ให้การยอมรับ ใช่ไหมคะ แล้วอยู่ดีๆมีคนมา มาแอนตี้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็นะ วันนี้ยุง ยุงเยอะนะคะ ที่ ที่บ้านที่ ที่บางบ่อนี้ยุงเยอะนิดนึง นะคะ แต่ว่าใน ใน ในห้องนอนก็จะเป็นมุ้งลวด แต่ที่เนี้ย <laughs> บางบ่อยุงจะเยอะ <coughs> นะคะ ก็ฝากให้พวก ที่ ที่คิดแบบนี้นะคะ ศิลปินทุกคนในค่ายเนี่ย กว่าจะมาอยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเดินขึ้นไปแล้วมาจับไมค์ร้องเพลง ไม่ใช่นะคะ ผู้บริหารค่ายเขาก็ต้องมีการนะคะ ประชุม ดูซิว่าเออเอานักร้องคนนี้มา เอ่อ เอฟ ซี จะยอมรับแค่ไหนนะคะ ผู้ชมจะยอมรับแค่ไหน แต่ด้วยความเป็นครูนะคะ เขาก็ สามารถนะคะ นำ วัฒนธรรมของทางอีสานนะคะ เป็นเพลงหมอลำซิ่ง นะคะ ก็เอามาเผยแพร่ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ใช่ไหมคะ แต่บางคนนำไปตีความใน ในคำพูดหยาบๆ <coughs> ฟังแล้วก็ รู้สึกแบบ อืม เนาะ ก็ คลิปนี้นะคะ ขอจบ สั้นๆ เท่า เท่า เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะ มีการไลฟ์สด มีการไลฟ์สดใน พิธีทำบุญที่บ้านนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น เรื่องของโต๊ะจีน นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายภาพบรรยากาศ บ้าน บ้านที่บางบ่อเนี่ยจะเป็นบ้านที่ริมคลอง อยู่ริมคลองใหญ่เลยนะคะ เป็นคลองที่ ผ่านน้ำไป ไปลงสู่ทะเลได้ นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ จะ จะถ่ายภาพ บรรยากาศให้ดูนะคะ เดี๋ยว ก็ว่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าก็จะเป็นงานบุญนะคะ ส่วนส่วนในเรื่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ช่วงนี้ ก็ก็โอเคอยู่นะคะ งานก็ก็มีทุกวัน แต่อะไรที่เป็นดราม่าเนี่ย ก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็น่าจะรับรู้แล้วค่ะ แต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องไปโต้ตอบอะไร <coughs> พอดี มีคนเปิดประตูมา <laughs> นั่ง บางบ่ออาจจะ คนที่ญาติพี่น้องที่บางบ่ออาจจะยังไม่เคยเห็นแอดทำคลิปนะคะ เพราะแอดก็เป็น ยูทูบเบอร์ใหม่ เป็นยูทูบเบอร์ใหม่ ก็แต่ว่าอยากทำด้วยด้วยด้วยใจนะคะ ด้วย อย่างที่บอกไปคลิปก่อนๆแล้วนะคะ ที่ทำคลิปนี้มาก็เพื่อว่าติดตาม ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ติดตามศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ แล้วก็ติดตามออคอยดูเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่มี ที่มีคน มาพูดในทางเสียหายนะคะ ตั้งแต่สมัยบางคนก็ไปเล่นเรื่องลูก บางคนก็ลามไปบุพการี นะคะ มีหลายๆช็อต แต่วันนี้ฟังในเรื่องของคุณครูจุนนี่แล้ว รู้สึกเออทำไมต้องมาว่ากันคนทำอาชีพสุจริตไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ใช่ไหมคะ เรื่องดีๆก็มีนะคะเนี่ยเรื่องล่าสุดที่เป็นเรื่องของคุณครูชินจัง กับเรื่องของน้องน้ำตาล เป็นภาพที่น่ารักสวยงาม นะคะ ก็บางทีรู้สึกเออฟังแล้ว เนาะ เอฟ ซี ก็คงคงจะได้เข้าไปเห็นบ้างนะคะคอมเมนต์ที่มีคนมีคนว่าคุณครูจุนนี่เนาะ ก็คลิปนี้นะคะก็ ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาถ่ายอาจจะไลฟ์สดภาพบรรยากาศของงานบุญให้ดูนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องมุกมิลค์ สตอรี่ด้วยนะคะฝากแล้วก็ฝาก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ